วันนี้ป้าจะพาทุกคนไปกินก๋วยเตี๋ยวรสเด็ดร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นนายเป็ดซอยบางขุนนนท์29 เข้าไปลึกมากๆ แต่ก็ต้องเข้าไปเพราะมันอร่อยและเด็ดมาก คนแถวนี้ใครๆก็รู้แต่ต้องรีบไปนะ เพราะว่าขายดีมากขายทุกวันหยุดแค่วันพุธเปิด
ร้านนี้
8 โมงครึ่งถึงบ่าย 2ก็หมดแล้วจนต้องมีร้านขายของฝากอยู่ข้างหน้าเข้ามาไม่ต้องห่วงที่จอดรถกว้างมาก
ขายดี
ร้านจะมีที่นั่งเยอะเลือกที่นั่งได้ตามสบายปกติคนจะเยอะรอคิวนานแต่วันนี้ไม่มีคนสบายเลยพนักงานเขาเยอะ
ปกติ พนัก
จะสั่งอะไรก็ดูที่เมนู เมนูธรรมดา 50 บาทพิเศษ 70สั่งเล็กน้ำจัดไป 2 ชามแบบเผ็ดๆพร้อมเก๊กฮวยแก้เผ็ด 2 แก้ว เหลืองสวยน่ากิน 20 บาทเองก๋วยเตี๋ยวที่สั่งโอ้โหแค่น้ำซุปก็เด็ดแล้ว
ส่วน
เผ็ดแซ่บไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยว่าเส้นเขาดีมากนะ
บอก
เส้นเขาเหนียวนุ่มอร่อย ดูจากไอ้ตีมันกินเนี่ยมันยกนิ้วอยู่เนี่ย ส่วนหมูและพริกก็หนาแน่นมาก ลูกชิ้นก็เด้งดึงเด้งดึงน้ำซุปเขา